คุณธนคินค่ะ ขอเรียนสอบถามว่าในฐานะที่พิษณุโลกเนี่ยเป็นฐานในการขนส่งและกระจายสินค้ามาตลอดเลย ทางโอ้โหสลิมพลัสเนี่ยค่ะ คือมีจุดแข็งในเรื่องของโลจิสติก อยากทราบว่า มีกระบวนการขั้นตอนอย่างไรบ้างค่ะ
ได้ครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวพิษณุโลกนะครับ เรียกผมบอลก็ได้นะครับ คราวนี้ผมขอถามกลับไปยังทุกท่านแล้วกันนะครับ ทุกท่านในที่นี้ใครไม่เคยส่ง EMS บ้าง มีไหมครับ ไม่มีใช่ไหมครับ เราส่ง EMS จากพิษณุโลกไปถึงทั่วประเทศไหมครับ ถึงนะ ส่งจากพิษณุโลกก็ไปถึงนราธิวาสใช่ไหมครับ แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ย พิษณุโลกเนี่ย สามารถส่งสินค้าไปที่ไหนก็ได้ ถูกไหมครับ คราวนี้กลับมาที่ทางบริษัท ปัจจุบันนะครับ บริษัทเนี่ยมีการเขาเรียกว่า เราจะรับสินค้าจากทางกรุงเทพนะครับ มาทางเครื่องบิน นะครับ เราจะรับสินค้ามาทางเครื่องบิน มาถึงพิษณุโลก บริษัทจะจัดส่งออกผ่านทาง EMS ไปยังทั่วประเทศ
ค่ะ
เส้นทางการเดินทางของสินค้าเราเป็นแบบนี้ ซึ่งหมายถึงว่าตอนนี้ มันคือหับแล้วนะ พิษณุโลกเป็นหับได้ ปัจจุบันเราทำอยู่นะครับ เราส่งสินค้าไปทั่วประเทศเลย ครับ
ค่ะ แล้วในเรื่องของกระบวนการนะคะว่าหลังจากที่กระจายสินค้าไปแล้ว ในการเริ่มต้นในครั้งแรกกับณปัจจุบันนี้ผลตอบรับในเรื่องของการขนส่งตรงนี้เราเป็นยังไงบ้างคะ
ตั้งแต่เริ่มกิจการมาครับ การขนส่งเนี่ย ต้องยอมรับว่าเราเคยเลือก ผู้ประกอบการเกี่ยวกับโลจิสติกเนี่ยหลากหลายยี่ห้อมานะครับ
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเรากลับมาใช้ไปรษณีย์ไทย เพราะว่าสิ่งที่ไปรษณีย์ไทยแข็งแรงคือครอบคลุมทั่วประเทศจริงๆนะครับ เราอาจจะเคยได้ยินข่าวแบบดีบ้างไม่ดีบ้างของไปรษณีย์มา แต่มันก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าวันวันหนึ่งไปรษณีย์ส่งของเป็นล้านล้านชิ้น แน่นอนย่อมมีผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยถือว่าเล็กน้อยมาก นะครับ แล้วก็ปัจจุบันเราก็ยังเชื่อมั่นในระบบของ EMS อยู่
ค่ะ
ครับ
มีปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินการขนส่งที่ผ่านมาไหมคะ
อุปสรรคมีบ้างครับ อุปสรรคเนี่ยที่เราเจอบ่อยๆก็คือ อย่างกรณีที่เรา ส่งสินค้าไปยังจังหวัดที่ไกลๆเนี่ยต้องใช้เวลาหลายวัน แต่เนื่องจากการทำธุรกิจปัจจุบันต้องการความรวดเร็วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือเราไปกระจายศูนย์ส่งสินค้าเนี่ยไปยังแต่ละภูมิภาค เพื่ออะไรครับ เพื่อลดเวลาในการส่งจากพิษณุโลก แทนที่จะเป็น 3 วันเป็นนราธิวาสอาจจะเหลือแค่วันเดียว นั่นคือสิ่งที่เราพัฒนาและขยายขึ้นมาครับผม
ค่ะเรียกว่าจุดโดดเด่นของเรื่องโลจิสติกที่ใช้จังหวัดพิษณุโลกนะคะเป็นศูนย์กลาง hub ตรงนี้ร่วมกับทางเลือกที่เราเลือกที่จะใช้ไปรษณีย์ไทยตรงนี้จุดแข็งที่เด่นชัดที่สุดคิดว่ามีอะไรบ้างคะ
จุดแข็งที่เด่นชัดนะครับ ระบบของไปรษณีย์ไทยเนี่ยคือสามารถติดตามได้ 24 ชั่วโมงเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าส่งผลโดยตรงกับผู้บริโภคนะครับ ผู้บริโภคแน่นอนครับ มีการชำระค่าสินค้ามา มีการสั่งซื้อสินค้ามา สิ่งที่เขาต้องการคืออะไรครับ เขาอยากจะรู้ฮะว่าสินค้าที่เขาสั่งเนี่ยอยู่ไหนแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเขารู้ว่าสินค้าอยู่ที่ไหนแล้ว เขาจะสบายใจ พอสบายใจปุ๊บมันจะเป็นการส่งเสริมการซื้อขายนั่นเองนะครับ
ค่ะเรียกว่าเป็นจุดแข็งนะคะที่เราเลือกใช้การขนส่งทางไปรษณีย์นะคะถ้าพูดถึงหนึ่งในเรื่องตัวสินค้าอื่นๆบ้างนะคะผู้ประกอบการอื่นๆช่องทางอื่นๆหรือว่าควรจะใช้ช่องทางนี้คะ
ตอนนี้เนี่ยผมเห็นหลายธุรกิจนะครับ ที่ว่าเอาแบบแปลกๆที่ผมเห็นเลยนะ เริ่มมีการสั่งซื้อต้นไม้ผ่าน EMS เคยไหมครับ เคยเห็นไหมครับ ต้นไม้โอ้โหต้นไม้เกี่ยวกับพืชมงคล ส่งผ่าน EMS ล่าสุดผมเห็นส่งกระรอกด้วย เอากล่องยาสีฟันคอเกตเจาะรู ใส่กระรอกส่งได้ด้วย ส่งปลาทองส่งอะไรได้หมดเลย เพราะฉะนั้นผมว่าน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วฮะตอนนี้
ค่ะก็เรียกได้ว่าทางโอ้โหสลิมพลัสนะคะเลือกโลจิสติกที่ถูกช่องทางในการทำธุรกิจด้วยก็เป็นตัวอย่างของผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจค่ะในส่วนของผู้ประกอบการค่ะคุณธนคินค่ะนอกจากสินค้าของบริษัทแล้วนะคะหากมองในสเกลที่ใหญ่ขึ้นนะคะคิดว่าลักษณะการดำเนินธุรกิจที่ทำอยู่จะรองรับหรือไม่ค่ะและก็ในฐานะผู้ประกอบการจะมีวิธีการรับมือยังไงบ้างค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับ คราวนี้เนี่ย ก่อนอื่นก็ต้องโยงกลับมาก่อนว่าในลักษณะของธุรกิจที่บริษัทโอ้โหสลิมพลัสทำเนี่ยเราทำธุรกิจออนไลน์นะครับ ลักษณะของธุรกิจออนไลน์จะแตกต่างกับธุรกิจออฟไลน์ ก็คือว่าเวลามีการขยายตัวของธุรกิจเนี่ย เราถ้าเป็นธุรกิจปกติ เราจะต้องไปเพิ่มสาขา เพิ่มสิ่งปลูกสร้าง ขยายจังหวัดขยายออกไปยังสาขาต่างๆ แต่เนื่องจากเราทำออนไลน์เนี่ยสิ่งที่เราเพิ่มเนี่ยเราไม่ได้เพิ่ม asset พวกนั้น เราเพิ่มบุคลากร พอดีฟังอาจารย์ปุ๊บชื่นใจครับ เพราะผมรู้แล้วว่าเราจะมีบุคลากรเก่งๆอีกเยอะที่นี่นะครับ มีหลายท่านนะครับ เคยสอบถามผมมาว่าเอ๊ะคุณทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยแบรนด์คุณดังขนาดเนี้ยทำไมคุณไม่ไปอยู่กรุงเทพ เพราะถ้าอยู่กรุงเทพนะโอ้โหคุณจะดังมาก ผมบอกจริงๆแล้วเนี่ยทำไมไม่คิดกลับกันล่ะ ว่าทำไมแบรนด์ภูธรถึงชนะแบรนด์กรุงเทพ น่าสงสัยกว่าไหมครับ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้จากที่นี่คืออะไรรู้ไหมครับ บุคลากรที่นี่มีคุณภาพ ผมอยู่กับน้องๆเป็นร้อยชีวิตฮะ ทุกคนมีคุณภาพจริงๆ ผมเชื่อนะครับว่าถ้าวันนี้เนี่ยหน่วยภาครัฐนะครับ ทั้งมหาลัยและภาครัฐเนี่ยเข้ามาสนับสนุนนะครับ สร้างพิษณุโลกบ้านเรานะครับ ให้เป็นเมืองหลวงของธุรกิจออนไลน์ ผมว่าเราจะยิ่งใหญ่ในประเทศนี้มากนะครับ ยังไงก็ต้องฝากอาจารย์ด้วยนะครับ วิธีการรับมือนะครับ
ค่ะ
เราต้องปรับตัวให้ไวครับ วันนี้เนี่ยถ้าเรารู้แล้วเราต้องรีบเขาเรียกวางแผนล่วงหน้าละเราต้องปรับตัวให้ไว ปัจจุบันนะครับทางบริษัทมีการลงทุนเพิ่มกว่า 200 ล้านบาทนะครับทำอยู่ 2 เรื่องครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของศูนย์กระจายสินค้านะครับ ก็คือโลจิสติกนั่นเอง
ค่ะ
นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือเราสร้าง ออฟฟิศใหม่ complex ใหม่ เพื่อรองรับ นักศึกษาใหม่ๆนี่แหละครับเข้ามาเพื่อที่จะมาเป็นตัวแทนนะครับ หรือเข้ามาเป็นพนักงานของเรานะครับ เราจะมีศูนย์ฝึกอบรมด้วยนะครับ
อืม
อันนี้เราต้องฝากมหาลัยไว้เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะจับมือกับทางมหาลัยเหมือนกันนะครับ ในการสร้างหลักสูตรออนไลน์ขึ้นมานะครับ โดยใช้ประสบการณ์จริงจากผู้ประกอบการนี่แหละ เอาไปผนวกกับทางมหาลัยเพื่อที่จะสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพออกมา แล้วก็ฟีดสู่ตลาดแรงงานได้เลย
อืม
ขอบคุณครับ
ขอเป็นวิสัยทัศน์ที่เยี่ยมยอดมากเลยจากผู้บริหารของผู้ประกอบการเรานะคะในช่วงนี้อยากจะให้คุณธนคินนะคะช่วยสรุปภาพรวมทั้งหมดในเรื่องของโลจิสติกส์แล้วก็ส่งไมค์ให้แต่ละท่านค่ะขอเชิญชวนค่ะ
ได้ ขอบคุณครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะสรุปสั้นๆนะฮะว่าธุรกิจเนี่ยมันดำเนินธุรกิจด้วย ปัจจุบันเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเน้นไปที่ branding ถูกไหมครับเราก็จะบอกว่าทำ branding ก่อนนำ branding มาก่อน แต่ปัจจุบันนะครับทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วนะฮะจะมีอีก 2 เรื่องที่จะต้องทำนะครับ ก็คือ 1 ก็คือเรื่องจุดจำหน่ายสินค้าก็คือ distribution นะครับกับ logistics ก็คือการขนส่ง ถ้า 2 เรื่องนี้เนี่ยเราดูแลได้นะครับ เราเป็นเขาเรียกเราเป็น number one ได้ หรือเราสามารถจะใช้บริการมันได้อย่างเต็มที่เนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยขายสินค้าได้เขาเรียกว่าทั่วโลกเลย นะครับ ยกตัวอย่างเรื่องของ AEC นิดนึงนะฮะ ก่อนที่จะเข้าสู่